ในฐานะที่อยู่กับเขามาตั้งแต่ปีแรกอะครับ
นี่ข่มเหรอสิบห้า
ไม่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 ผมไม่หมายถึงว่ารู้สึกว่ามันผูกพันแล้วก็ดีรู้สึกดีมากที่เราว่าง
อ่า ดี เออ
พอดีอะไรเงี้ยเพราะว่า ใช้คำอื่นไม่ได้แล้วนอกจากครอบครัวแหละฮะเพราะว่าอยู่อยู่ด้วยกันมาแบบ เออผมผูกพันกับพี่ๆเขามากเลย
วันนี้เฉลิมฉลองสิบห้าปีมีกิจกรรมให้เล่นกับแฟนๆค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็เป็นการรวมพรีเซนเตอร์ทั้งหมดของเขามารวมไว้ที่นี่เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศ
ดีครับได้เจอทั้งกัฟทั้งโบอะไรเงี้ยก็
เออ
คุยกันเรื่อยๆอยู่แล้วก็ดีเหมือนเหมือนเหมือนมีความ reunion เบาๆแล้วก็แบบ เออก็มาจอยๆกันแบบทำ scope งานกันคนละนิดคนละหน่อยอะไรเงี้ยเหมือนงานกลุ่มอะไรเงี้ยครับ
เออ เห็นตอนนั้นเราตื่นเต้นเนาะกลัวจะท่องสคริปต์ผิดเดินก็ต้องมีการท่องสคริปต์ไปด้วยเลยเมื่อกี้นี้ แซวไงแซวไงเผื่อ Oppo จะได้รักอีกไง
ไม่บาร์มันสูงเพราะว่า
อ่า
อ่า
ไม่เคยพลาดกับเขาเลย
อ่
อ๋อ
คือเมื่อเมื่อก่อนแบบช่วงแรกๆก็จะแบบเหมือนกับว่าเขาจะเชื่อใจเราเรื่องสคริปต์มาก
า
อืม
ๆแต่ว่ามันอุบิเหตุนิดหน่อย ก็เลยต้องมานั่งเริ่มจำใหม่
เออวันนี้ฉลองสิบห้าปีด้วยแต่ว่ามีการเปิดตัวโทรศัพท์รุ่นใหม่ด้วยใช่ไหม่เป็น
ใช
เป็นยังไง
Reno
ยังไงบ้าง
คะเรโน่
สิบ
อืม
เรโน่
ครับ
ฟังก์ชันเป็นยังไงบ้างสำหรับน้องต่อ
ก็สำหรับ Reno ผมว่ามันเป็นอีกหนึ่ง เขาเรียกอะไรดีเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ของ Oppo ที่แบบ มันมาเพื่อให้ทุกคนเข้าถึงได้ครับ
อืม
เออมัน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 จะอาจจะเป็นคนละ feel กับ Find แต่ว่า Reno มันจะมีความผมว่ามันมีความ mass มากกว่าแล้วก็มีความทุกเพศทุกวัยน่าจะใช้ได้ยิ่งตอนนี้เหมือนแบ่งมาเป็นสามรุ่นย่อยด้วยเท่าที่เห็น
เออเออเออ
ผมว่ามันก็น่าจะตอบโจทย์มากขึ้นเพราะว่าอย่างอย่าง Reno สมัย Reno แปด Reno เก้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้แบบซับซ้อนหรือมีการแบ่งชัดเจนมากเลย
อืมเรียกว่าเขาพัฒนาทุกซีรีส์เลยใช่ไหมสำหรับมือถือที่เขาจะออกมา
ใช่ครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าข้อดีของ Oppo คือไม่ค่อยถอดฟังก์ชันที่มันดีอยู่แล้วออก
อืม
หมายถึงว่าในในรุ่นใหม่ขึ้นคุณจะได้แต่เอ่อฟังก์ชันที่ดีขึ้นไม่ค่อยเจอการแบบเอ้ยมีฟังก์ชันดีฟังก์ชันไม่ดีเออฟังก์ชันดีอันอื่นหายหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วความพิเศษของ Oppo ล่ะครับในสิ่งที่เราคิด
ก็เป็นโทรศัพท์ที่ผมรักแล้วก็ใช้มาตลอด
ในฐานะพรีเซนเตอร์ นี่อันนี้ขายเองเลยใช่ปะ
แต่จริง ไม่ได้ขายเพราะว่าเนี่ยในอกยังเป็น
<laughs>
Oppo อยู่เลย
อา
เออหัวใจเป็น่สีอะไร
วันนี้น่าสีดำ
อ่า
ไม่ใช่
ใช่
อ๋อ
เอาความจริงเราต้องเอาความจริงมาพูด
อ่
นี่
นี่
เอ้ยอันนี้ดีเมื่อกี้
า
เออ ขอบ้างสิ
เอาไว้อวย
อะไรครับ
อวยพรเนาะอวยพรสิบห้าปี Oppo
<laughs> ดีจริง
ครับผมก็ขออนุญาตอวยพรนะครับยินดีด้วยกับ
ๆครับ
Oppo นะครับผมสิบห้าปีแล้วก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปผลิตแต่สินค้าดีๆออกมาให้พวกเราผู้บริโภคแล้วก็ขอให้ได้รับการสนับสนุนจากทุกๆคนอย่างนี้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
อ่ะต่อค่ะล่าสุดไปเป็นแขกรับเชิญให้น้องซันนี่เป็นไงบ้างคะ
เกว อ๋อเกวลิน
เออเป็นเกรซ
ก็น่ารักครับน้องน่ารักดี
ที่เราติดต่อมาเราตกใจไหมคะน้องแบบ จะ
ผมตกใจที่น้องติดต่อมา แต่ว่าไม่รู้สึกขัดใจเลยที่รับ ตั้งใจรับ
อืม
เพราะว่าอย่างอย่างที่ใครที่ได้ไปอะก็จะเห็นอยู่แล้วว่า ผมพูดจริงว่าผมอะได้ยินชื่อน้องมาตั้งแต่ยุคหัวใจศิลาแล้ว คือแบบแฟนคลับน้องอะชอบชอบส่งคลิปน้องมาให้ดู
อืม
แล้วก็จะเอ็นดูเด็กคนนี้มาตลอดว่าเออคนนี้คือใครนะแบบรู้รู้แค่ว่าเป็นศิลปินที่แบบไปอยู่ที่จีน
จริง
แต่ว่าเป็นน้องคนไทย แล้วก็จะมีนิสัยแบบมีความคล้ายเราบางอย่างคือเขาชอบเล่นกับแฟนคลับตัวเอง
อืม
อืม
ในแบบที่แบบที่ผมชอบอ่ะเออการเล่นอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่ถือเป็น
พอได้ไปเจอน้องจริงๆเป็นไงบ้างคะ
ก็มีเกร็งๆตอนกินข้าวครั้งแรกที่เจอครับ
เออ
ตอนแรกคือนัดละลายพฤติกรรม
ก็คือนัดนัดคุยก่อน
นัดละลายพฤติกรรมดีกว่า
แล้วตัวน้องเองอะกับตัวน้องเองเขาก็มีความเขินมีความเกรงกับเราไหม
เขาก็เขินเราด้วย
มันก็ทั้งคู่ครับ และยิ่งผมเป็นคนนิสัยแบบอย่าอย่าเกร็งใส่เพราะผมเกร็งด้วยอะไรอย่าง
เอ
เออ
เงี้ย
อ
แต่ก็พอเริ่มเข้าห้องอัด มันเหมือนเป็นโลกของเขาอ่ะเขาจะแบบได้เจอเขาอีกมูดหนึ่งที่แบบว่าโอ้เสียงเพราะจังแบบ
เออ
อืม
เป็นดูเป็นศิลปินที่แบบ เออ เสียงเขาดีดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้ถามเขาไหมว่า
แต่พอละลายพฤติกรรมเป็นไงบ้างแบบว่าพอได้พูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยตัวน้องก็หายปะ
หายแบบหลังๆนะครับ
มีมีความเป็นกันเองขึ้นมากขึ้นไหม
มากขึ้นครับ จริงๆ คือต้องขอบคุณพี่ที่เรานับถือพร้อมกันนะครับ เอ๊ะ คนเดียวกัน
ที่ที่สนิทคนเดียวกันที่
คนเดียวกัน
ใช่
นัดให้เรามาทานข้าวเพื่อละลายพฤติกรรม
เดียวกัน
ใช่ คือการการมีพี่คนนั้นเป็นตัวกลางอ่ะทำให้
มันง่ายขึ้น
เหมือนสมัยผมละลายพฤติกรรมกับพี่แอฟผ่านพี่ป๊อปอะไรเงี้ย มันก็จะโฟลว์ขึ้น
มันก็จะเป็น feel แบบนั้น
ได้ถามเหตุผลน้องไหมคะว่าทำไมถึงเลือกเรามาเป็นแขกรับเชิญ
เออ
ได้ถามครับถ้ามันไม่ใช่สิ่งที่ผมควรพูดด้วยตัวเองอะ
แล้วน้องบอก
อ่า
มันดูเฮาเลียนอะ
อ่าอีกอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อยากฟัง
ก็เหมือนกับว่าหมายถึงว่าเขาอยากตามใจสิ่งที่พูดไงให้ไม่น่าเกลียด เออเขาอยากตามใจตัวเอง
อ่า
เลือกสิ่งที่ตัวเอง
ชื่นชอบเพื่อเขาชื่นชอบเราอย่างวันนั้นก็มี
อืม เออ
moment แบบ fan day สิบนาทีอะไรอย่างงี้ด้วย
อันนั้นน่ะมันสดครับ มันไม่ได้อยู่ในการเตรียมกันก่อนใช่
อ่ามันไม่ได้อยู่ในสคริปต์เลยเหรอ
มันพุ่งขึ้นมาแล้วผมก็สายสดเหมือนกัน ผมก็ไม่ติด
เออ
ผมก็ตามซันนี่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่แฟนๆก็คือกรี๊ดกันหมดเลยนะกรี๊ดกร๊าด
ใช่ แต่แฟนๆเขาน่ารักนะ ผมพูดเลยว่าแฟนคลับซันนี่เป็นแฟนคลับของศิลปินอีกหนึ่งคนที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยแฟนคลับน่ารัก แล้วเขาโชคดีที่เขาได้แฟนคลับกลุ่มนี้อะไรเงี้ย
อืมแล้วเราก็ถูกใจแฟนคลับเขาเหมือนกัน
ถูกใจหมดเลย
เออโดนตกไปเหมือนกัน
เออ
ฮะ
หมายถึงว่าโดนเขาตกไปเหมือนกันแล้วเราโดนไหม
ไม่
เราโดนน้องตกไหม
ก็สลับกันดี ถ้าผมโดนตกเขาก็โดนผมตกบ้างก็ได้อะไรเงี้ย
อ่า
แล้วจะมีได้ร่วมงานกันอีกไหมครับ
โอ้ ก็มีมีพูดทิ้งท้ายไว้แหละครับ เพราะว่าพอทำกับน้องแล้วสนุก ก็รู้สึกว่าถ้ามีโปรเจกต์อะไรที่มันแบบมีโอกาสอีก ผมอะอยากเจอ ซึ่งน้องก็อยากเจอเหมือนกัน แต่ว่าเราก็ไม่รู้ด้วยด้วยที่น้องอยู่ที่จีนเป็นหลักอะไรเงี้ยครับ มันอาจจะต้องรอดูกว่านี้ว่า
ไม่เผื่อพี่ต่อได้ go inter ไง
หา
หมายถึงไปร่วมงานกับเขาที่จีนไง
ก็ไม่รู้ฮะก็อาจจะต้องเป็นเรื่องอนาคตมากกว่า
จะร่วมงานเขาเป็นแนวแบบเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไปไหมแบบจากทำเพลงหรืออะไรไหมหรือว่าเกี่ยวกับแสดงเลยเต็มตัวเลย
ผมว่าน้องไม่น่าอยากแสดงนะ
ถ้าผู้ใหญ่เห็น
ณ วันนี้น้องน่าจะอยากเป็นนักร้องเท่า
นัก
ร้องร้อง
ที่ฟัง
ร้องมากกว่าเนาะ
เพลง
แต่ว่าผมว่าไปจอยแบบเนี้ยสนุกกว่า เพราะผมเองก็ชอบขึ้นที่มันดูเป็นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ย
ให้เป็นแบบเกรซแขกรับเชิญ
ใช่
ก็ถือว่าน่ารักดีเนาะ มีอะไรอีกไหมครับ โอเคครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ พี่ต่ออินเสิร์ตครับ
พี่ต่ออินเสิร์ต
อ่ามันติดอันนั้นอยู่หรือเปล่าฮะ
ติด Oppo ครับ